จันเอตัวจันแดง จันโกเมนตัวเนี้ย ส่วนมากเขาซื้อจันแดงกันหลายตอนนี้
อืม จันแดงไหนแดงบ้านแดงโบราณแดงแบบไหน
นี่แดงนี่แหละ เดี๋ยวนะ มีแต่คนมาหาจันแดงแม่น
เขานิยมกันเหรอ อืม
มันเลี้ยงง่ายแล้วหนึ่งเลี้ยงง่ายใบมันใหญ่มันแตกกอเร็วมันโตเร็วด้วย
อืม
ไม่เหมือนจันขาวอะช้า
อ๋อคนนิยมเสน่ห์จันแดงเหรอ
แม่น
แบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าแดงจริงเนาะ
จ้าเสน่ห์จันแดง
อืม
คนนิยม
คนนิยมมากกว่าเนาะช่วงนี้
มากกว่า
อันนี้แดงสองร้อยห้าสิบเหรอคะ
จ้ะ
อ๋อ เหลือแค่นี้เหรอ
เหลือแค่นี้ทั้งนั้นเป็นลูกมันอยู่
อ๋อ อันนี้สามร้อยนี่โกเมนเหรอคะ
<laughs> จ้ะ
เหลือแค่นี้เหรอคะโกเมน
จ้ะ
ขายดีไหมพี่
ได้เรื่อยๆอยู่
อืมช่วงนี้อะไรขายดีที่สุดคะ
ช่วงนี้เหรอ
จ้ะ
ช่วงนี้ก็ มันได้เกือบทุกอย่างไอ้ตัวนี้ก็ดี
เสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์จ้ะ
คนก็ถามหาตลอดใช่ไหม
สามใช่ขายได้ตลอด
อ๋อขายได้ตลอดดีจังเลยเนาะ เสน่ห์จันทร์แดง
จ้ะ
อืม
ขายดีก็มูส่วน
อืมช่วงนี้ขายดี
จ้ะ
ปลูกว่าท่านขายเลยติ
บัวไงกับบ่ทัน
อ๋อปลูกว่าท่านคนซื้อ
แมน
อืม ใช่อยู่ตอนนั้นหนูมาบักเยอะหนึ่ง
ใช่ตอนนี้ตอนนี้มีแต่ตัวน้อยๆอยู่ตอนนี้นะ
หายเกลี้ยง ค่ะคนนิยมเนาะ
จ้ะ
ส่วนใหญ่เสน่ห์จันแดงเขาเอาไปทำอะไรพี่เอ ทำไมเขานิยมกันนะ
ฮะ เขาก็เอาไปปลูกเป็นไม้มงคลนี่แหละประดับบารมีอะไรของพระเจ้านี่แหละ
ประดับ เหรอ อืม
นี่แหละ
จ้ะ
มันโตเร็วแล้วมันแตกกอง่าย
มันก็ฟอร์มสวยเนาะ
จ้าฟอร์มมันสวย
อืม
คนก็เลยนิยม
จ้ะ วันนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาเช็คราคาแล้วก็มาเช็คความแรงนะคะของเสน่ห์จันทร์แดงค่ะว่าตอนนี้ช่วงนี้นะคะเสน่ห์จันทร์ที่ขายดีที่สุดนะคะตอนนี้แม่ค้าบอกเราว่าเสน่ห์จันทร์แดงค่ะทุกคนเสน่ห์จันทร์แดงมาแรงจริงๆค่ะช่วงนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มองหาแล้วก็อยากจะได้นะคะก็สามารถแวะมาเลือกซื้อได้นะคะที่ร้านของคุณเอ๋ร้านนี้ร้านนิพาพันไม้จังหวัดมหาสารคามค่ะไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะเสน่ห์จันแดงก็ขายในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ส่วนเสน่ห์จันโกเมน สามร้อย บาทค่ะ และวันนี้นะคะเพื่อนๆก็ได้เห็นความสวยงามแล้วก็เช็คราคาไปด้วยนะคะ ว่าตอนนี้อัปเดตราคาเสน่ห์จันแดงแล้วก็เสน่ห์จันโกเมนที่จังหวัดมหาสารคามเป็นอย่างไรค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรหาเบอร์พี่เอได้เลยนะคะ หรือว่าจะแวะมาที่จังหวัดมหาสารคาม ก็อยู่ข้างๆกับไทยวัสดุตรงข้ามกับแมคโครมหาสารคามนะคะ วันนี้อย่างที่เรารู้กันเลยนะคะ ว่าเสน่ห์จันทร์ตอนนี้ปลูกไม่ทันขายค่ะสำหรับที่บ้านของเราที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามดูความแรงแล้วก็กระแสของเสน่ห์จันทร์ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างกิกกี้ก็มาอัปเดตให้กับทุกคนได้ ชมร่วมกันนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ